เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal Shop ร้านเติม Robux เลยสุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ID เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ 500 บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ 500 นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ เฮ้ยเหี้ยอะไรผ่านกูนักหนาเนี่ย ฮะมึงพ้นอะไรใส่กูอะ เอาเข้าไป เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมมาอยู่กันในแมพเบนเทนอะไรสักอย่างหนึ่ง project 10 project 10 นะครับ โอ้โห ซึ่ง map นี้นะครับ <laughs> ก็ แบบเบนเทนที่อยู่ดีผมก็เห็นในหน้า feed Roblox ของผมนะครับ ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แต่ผมเห็นนะฮะ แม่งแล้วกูก็เจอ อะไรมึงดมอะไรเนี่ย กลิ่นเค็มๆอะไรล้างหรือเปล่าวะเฮ้ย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 ดมของกูเหรอ ก็ผมเห็นนะครับมันก็แบบมันค่อนข้าง วุ่นวายพอสมควรครับหลังจากที่เข้ามา ไหนมาดูวิธีเล่นกันก่อนนะครับ กด E ability 1 ไม่ใช่ แล้วกูจะแปลงร่างยังไงก่อน คลิก Control Spin กด M เมนู กด T Active Augmentic Activate Augmentic กด M เป็นเมนู เป็นเนี่ย Customize ว้าว กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น stat ก็มีฮะ เฮ้ย มี stat แต่ละอย่างเลยอ๋อ เป็นแบบฆ่ากี่ตัวตายกี่รอบอะไรประมาณนี้เหรอ ปิดดีกว่า เมนู กด T ชอบมันทิกใช่ไหมฟึบยูเคโคตรเฟี้ยว มีตัวอะไรให้ผมเล่นบ้างเนี่ย มีแค่นี้เองเหรอคุณผู้ชม นี่อะไรอ่ะ อัปเกรด อันนี้ไอ อะไรมัดมัดวะ ลืมชื่อ อันนี้สบอมไฟเยอร์นะฮะ อันนี้ Diamond Head อันนี้ซาเด็ก เป็นเอ็กซาเด็กดีกว่า วิ่งเร็วปุ๊บ โอ้โอ้เอฟเฟกต์ Amazing สุดยอด โอ้อลังการ โอ้โห ว้าว โอ้โห กูถามจริงเกมนี้นี่มีอะไรยังไงบ้างเนี่ย <laughs> วิ่งมาก่อน โอ้โหโอ้โห เอา เฮ้ยเอาคุณผู้ชม กูติด แป๊บหนึ่งโอ้โห อ้าววิ่งออกไปได้ฮะ ให้ตายเถอะ ถามจริงครับเกมนี้ไม่มีอะไรให้กูเล่นบ้างเนี่ย มี skill พวกเอเลี่ยนใช่ไหม skill E โอ้โหหมุนโอ้โอ้ทอร์นาโดเอ็กซ์เล็ก what the fuck dude skill R โอ้เป็นการ warp skill X เอ้ยอะไรอ่ะ Rec Center คืออะไรเนี่ยเป็นจุดแบบค่ายอะไรหรือเปล่าวะหรือว่าแบบจุดที่เขาเอาไปอัดคลิปกัน rec นี่แบบย่อมาจาก record หรือเปล่า record ที่แปลว่าอัดคลิปในภาษาอังกฤษนะฮะเป็นไงกูว่าไปเก่งอังกฤษเหมือนกันนะเนี่ย กด F มีอะไรอ่ะโอ้โอ้โห เป็นการแบบพุ่งสายฟ้าแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ มันฆ่าคนได้ไหมรู้สึกมันจะฆ่ากันได้นะ ไอ้พวกเขียวน่าจะ safe zone นะครับ นี่เลยเอาเลยกูเอาก่อนละอ่ะ นี่ตัวไหมเนี่ยโอ้โห four arm ถอยแรงเกินไปว่ะ skill กูมันโดนยากจังวะคุณผู้ชมเฮ้ยมัน turn รอย่อแล้วใช่ป่ะตรงเนี้ยมึงมาต่อยอะไรกันใน safe zone ถามฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไอ้ซาเล็กกูวิ่งเร็วตกโลกเลยฮะเอา อ่ะ สวย กระจอกไอ้ซาเล็กกระโปก เอาใหม่ฮะเอตัวใหม่มาคราวนี้ตัวไหนดีอะ ฮีบาสน่าจะโหดนะครับ โว้ว อุ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์สุดอลังการ ว้าว <laughs> บินอย่างไอรอนแมน <laughs> ไม่อย่างไอรอนแมนคุณผู้ชม เฮ้ยคิดต่อยกูเหรอแต่กูอยู่บนฟ้านะ เฮ้ยโอ้พ่นไฟได้ด้วยโอ้โหฮิบาส บอลเพลิงช้าจังกับพลังขึ้นเต่าเอ้ยเดี๋ยวกูหนีก่อนนั่นมัน Diamond Head นี่หว่า มานี่มึงโดนกูเผาแน่ เฮ้ยมันสไลด์หนีผมมาคุณผู้ชมฮะนี่แน่มึงโดนกูเผาแน่ เฮ้ยเอาไงล่ะ บอลไฟ เฮ้ยมันโดนยากแต่ว่าคุณผู้ชมบอลไฟผมเนี่ยมึงโดนมาธรรมดากูไปดีกว่าไป ฟึบโอ้โห โอ้ว้าวว้าว โดนบอลเพลิงกูแน่มึงอู้โดนแล้วระเบิดเลย เลือดหายไปครึ่งหนึ่งเลยไอ้ซาเล็กเกือบตายอะดิมึงอะ เปลี่ยนร่างดีกว่าอะไรเราติด safe zone แล้วฮะนาย เกมนี้มีอะไรครับคุณผู้ชม นี่อัปเกรดเหรอผมชอบตัวอัปเกรดมากเลยครับในเรื่องใครชอบตัวไหนเริ่มมากสุดครับผมชอบตัวอัปเกรดมากสุดนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมชอบตัวไหนมากที่สุดนะฮะก็คอมเมนต์บอกกันได้ส่วนผมนะฮะชอบอัปเกรดมากที่สุดเลยเพราะว่าอัปเกรดแม่งแบบเข้าไปสิงอะไรก็เท่คือความฝันตอนเด็กของผมเนี่ยแบบอยากเป็นอัปเกรดใช่ไหมแล้วเข้าไปสิงโต๊ะที่บ้านตัวเองเว้ย พอเข้าไปสิงโต๊ะที่บ้านตัวเองเนี่ยคือแล้วกูจะทำให้แบบโต๊ะกูแบบมันแบบอลังการมีแบบอาหารขึ้นมาพร้อมเลยเพราะว่าตอนเด็กกูนี่ชอบรักในการกินมากนะครับคือแบบอยากทำให้เป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะโดราเอมอนนะคุณผู้ชม ที่แบบนึกถึงอาหารอันไหนแล้วมันจะออกมาตอนเด็กผมอยากทำอย่างนั้นนะครับ <laughs> ผมอยากเป็นอัปเกรดเพราะผมอยากทำอย่างนั้นจริงๆนะคุณผู้ชมแม่ง เท่มาก อะไรอะกด E มันมีแบบโหมดสิงร่างไหมกูอยากเข้าไปสิงร่างใครสักคนหนึ่งว่ะกด R ได้รับเก็บวันนี้เราใส่ที่ตาได้ด้วยใช่ไหมจะไม่ผิดในเรื่องกด F เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันหมวดอะไรวะเนี่ย นี่มันต้องเข้าไปสิงร่างแล้วดิเอ้ยทำไมคนเข้าไปมอเตอร์ไซค์อ่ะอย่าบอกสิงจักรยานอ่ะ ไม่ใช่กด E ป่าวะเข้าไปสิงนี่ไงคุณผู้ชม ว้าวว้าว โอ้โห โอ้โห เข้าไปสิงจักรยานได้ด้วย โอเค แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของผมนะครับคือการเข้าไปสิงจักรยานของตัวผมเองนะครับ กูอยากเข้าไปสิงจักรยานตัวเองมานานเลยอันนี้อะไรอ่ะเข้าไปสิงได้ไหมเนี่ย ก็ต้องได้แน่ๆเลยแล้วโหมดเนี่ยล่ะมันไม่ใช่โหมดเข้าไปสิงหรือยังไง ปึ๊บเข้าไปได้ไหมไม่ได้ฮะเข้าไปไม่ได้เหรอ ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมไม่ได้จริงๆ เฮ้ยคันนี้ต้องมีอะไรให้กูสิงบ้างแน่นอน โว้แล้วกูจะเข้าไปอัปเกรดให้ดีขึ้นทุกอย่างเลย ไม่ได้มีเลยฮะคุณผู้ชม มันมีอะไรให้กูสิงบ้างเนี่ย ตอนแรกผมเห็นนะครับมีคนนึงใช้ UFO บินได้ด้วยว่ะไม่รู้เขาไปสิงอะไรตรงไหน หาจุดที่กูสิงแล้วเป็น UFO ได้ก่อนคุณผู้ชมครับ อันนี้เอาเลยกูนั่นนะเนี่ยมึงโดนลำแสงกูแน่อ่ะ จะเอาใช่ไหม เดี๋ยวกูก็สิงแม่งหรอกไอหมอนี่ นี่แน่ กูหาเอ้ยพัดลมสิงได้วะ เปลี่ยนร่างเป็นพัดลมแม่งไม่ได้เหมือนกัน โถ่เอ้ยเอเลี่ยนที่กูชอบมากที่สุดเคยมีคนนึงสิงแล้วมันกลายเป็น UFO ได้เหรอเขาไปสิงอะไรมาวะคุณผู้ชม เขาสิงปุ๊บมันกลายเป็น UFO ได้เลยเว้ย เฮ้ยนี่เปล่าวะจักรยานสีแดงไม่น่าใช่ เดี๋ยวเราเอาเฮ้ยผมเห็น มีบางอย่างอยู่ใต้น้ำพุฮะไม่ใช่น้ำพุน้ำตกไอ้ห่า มันต้องมีของดีแน่นอนโอ้โนใครวะเนี่ย แอดมินเหรอเนี่ยกูสิงวิทยุมึงได้ไหมแอดมิน ไม่น่าได้จักรยานสีแดงตัวนี้น่าจะสิงได้ ปึ๊บ โอ้โห อัปเกรดนี่ไงหล่อเท่ละจักรยานกู ผมบินหา UFO ก่อนคุณผู้ชม สิ่งที่แบบผมคิดว่าน่าจะสิงได้นะครับ เฮ้ยมันมีคนหนึ่งใช้จริงๆนะคุณผู้ชมผมไม่ได้โกหกนะเนี่ยกูเห็นจริงๆนะว่ามันมีคนหนึ่งที่ใช้เป็น UFO อะหาก่อน กูไม่ได้โกหกกูพูดจริงๆนะเนี่ย มันมีว่ะแต่มันอยู่ไหนไม่รู้ว่าเขาสิงอะไรกันวะ เฮ้ยนี่อะฮะ มาสิงวิทยุได้ด้วยเหรอ โอเค ว่าจักรยานก็สิงได้ว่ะคุณผู้ชมผมต้องอยู่ใกล้ๆนะฮะ เอ้ยไม่ใช่จักรยานพัดลมเนี่ยจะสิงได้เหมือนกัน พวกของนี้จะสิงได้หมดเลยนะหรือเปล่า วิทยุสิงได้ด้วยเหรอวะเนี่ยวิทยุเอ้า เฮ้ยนี่ไงเออนี่ไง ว้าว อะไรวะเนี่ย โป้ง งั้นพัดลมก็น่าจะสิงได้สิผมต้องลองหาวิธีสิง เฮ้ยนี่ไงได้จริงๆด้วย อ๋อ นี่เหรอวะ <laughs> นี่เหรอวะคุณผู้ชม UFO ที่ผมว่า โอ้โห นี่กูคิดไม่ถึงเลยเนี่ยว่าจะเอาพัดลมมาทำเป็นยาบินอย่างนี้ แม่งบินได้แบบกระโปกมาก พอแม่งกดค้างไว้แม่งก็จะตกเว้ยเพราะว่าพัดลมแม่งเบา กูหาตั้งนานที่แท้เป็นพัดลมนี่เอง กูว่าอะไรคุณผู้ชม เปลี่ยนดีกว่า เป็นเวมัสดีกว่าว่ะ เอามันสิ เวมัสเวมัส ว่า ดีนะครับทุกคนเอาไปที่ตัวนี้เนี่ยแบบไม่ต้องมี reload หาเลยนะครับแปลร่างได้ต่อเรื่องเลย ถ้าเป็นในเรื่องนี้เบนไม่ต้องรอเว้ยกว่าจะสีแดงเป็นสีน้ำเงินเอ้ยเป็นสีน้ำเงินสีเขียว กด E โหมดมองหรือเฮียอะไรเนี่ยคือแบบฮาคิสังเกตหรือไงวะคุณผู้ชม มันมีประโยชน์อะไรครับโหมดเนี่ยก็แม่งเบลอหมดเลย มึงมีประโยชน์อะไรเนี่ยเบลอหมดเลย กด R คำรามว่ะเยเท่ กด F ล่ะยิงขนในเรื่องมันทำได้ด้วยเหรอวะ จำไม่ได้เหมือนกันแฮะ โหมดนี้ประโยชน์อะไรครับเอาจริงดมกลิ่นเหรอ คือแบบ อ๋อเห็นคนเหรอคุณผู้ชม อ๋อเห็นแบบลางๆกูว่าการมองว่าตัวเองน่าจะดีกว่านะครับ คือถ้ามองตัวเองน่าจะชัดกว่า ยิงหนามใส่แม่งเลยงับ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 ว้าเอออุ้ยอุ้ยเลยโหดโหดโหด ว้าคำรามแม่งเลยนี่ นี่เนี่ยงับ โอ้ยโฟอาร์แม่งทุบมึงสีแขนแล้วเฟี้ยวเหรองับงับว่ะว่ะว่ะ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ดีกว่ากูรู้สึกเพลียกันแบบนี้แล้วกูเริ่มเพลียแล้วจริงๆกับแบบนี้ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปด้วยงามตูดอันสวยงามของเวมัสนะครับโอ้โห มันจะอนาจารเกินไหมเนี่ย